ค่ะจริงๆก็จบมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้เอาชุดครุยมาถ่ายรูปกับอเล็กซ์ค่ะ
ค่ะเห็นว่าห้าปีเลย
เอาแบบเต็ม max ค่ะ
เออ
เขาแบบให้ max แค่ไหนเราทำเต็มที่เลยค่ะ
อยู่สุด
แสดงว่ากว่าจะได้มามันก็เหนื่อยยากลำบากเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ก็เหนื่อยก็ยากเหมือนกันค่ะ เพราะด้วยความที่เราก็ทำงานอื่นๆด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็ได้มานั่งทำเอ่อ thesis จริงๆ ช่วงโควิดเลยค่ะ ใช่ค่ะ แบบมีเวลามานั่งแบบทำ paper อะไรแบบนี้
มันมันยากยังไงบ้างมันลำบากยังไงแล้วกว่าจะแบบกว่าจะได้ปริญญานี้
คือการลงพื้นที่สำหรับเต้ยอ่ะมัน joy มากค่ะ แต่การทำ paper อะ <laughs> มันไม่ไหวอ่ะ
อย่างช่วงที่แบบงานเยอะๆมันมีแบบถอดใจบ้างไหมเต้ยว่าแบบ
ไม่ไหวแล้ว
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
เต้ยรู้สึกว่ายังไงต้องเอาให้จบค่ะ คือรู้สึกว่ามันมันไม่จบไม่ได้ แล้วก็โชคดีที่มีเอ่อ เพื่อนๆที่คณะด้วยรุ่นพี่ที่คณะด้วยที่แบบช่วยๆกันแบบ cheer up กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอเล็กซ์ด้วยก็เหมือนกันค่ะ
หิ้วปีกกันมายังไงอะไรกัน
หิ้วปีกมากค่ะ คือแบบช่วยกันหิ้วมากๆเลยค่ะ
เออ แต่พอได้มาแล้วก็ภูมิใจ
ก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจเรียนตรงนี้มาด้วย เพราะว่าเราทำ อี อี ซี อยู่ด้วยกันด้วยค่ะ
แทบน็อกไหมครับเต้ยขากับการทำ thesis
พี่เคยทำ thesis ปริญญาโทไหมคะ
เออ
เห็นว่า
ปริญญาเอกจะไปไหมเต้ย
เออ
หลับแล้วเหรอ
ไม่ร้อนอะไร
หลับก่อนเลยค่ะยังยังดีกว่าค่ะ
เออ
ให้อเล็กซ์ไปก่อนเลยค่ะ
อ๋ออะไรเขาจะเรียนต่อ
เขาจะเรียนเหรอ
<laughs> ไม่น่า ไม่ต้องลองถามเขาดูค่ะ
เออเห็นว่าแบบว่าจะเอาสิ่งที่เรียนมามาปรับใช้กับศูนย์ที่เราทำอยู่
ทำไมทีสิ
จริงๆแล้วเราตอนที่เรียนเราก็ได้เอามาปรับใช้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคณะที่เรียนเป็นสังคมศาสตร์สิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็ตรงเลยกับกับ อี อี ซี ด้วยค่ะ ใช่
ทำไมทีสิต้องเป็นเต่ามะเฟือง
ทำไม thesis ต้องเป็นเต่ามะเฟืองเหรอ ก็ จริงๆเต้ยสนใจอยู่หลายเรื่องเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนใจเป็นพิเศษว่าเฮ้ยมันมีเต่ามะเฟือง ซึ่งเป็นแบบสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ อยู่มาตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์เลยอะไรเงี้ย แล้วคือเขากำลังจะใกล้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ดิ ไม่อยากให้เขาสูญพันธุ์อะไรเงี้ย ก็เลยทำว่าแบบเออคนตรงพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมีการอนุรักษ์เขายังไงบ้างอะไรแบบนั้นค่ะ ก็อยากทำเพื่อเพื่อต่อยอดให้เต่ามะเฟืองเขาแบบอยู่กับเรานานๆ แล้วก็โชคดีมากที่พอตอนทำปุ๊บอ่ะเขาขึ้นมาวางไข่ปีนั้นเลยอะค่ะ ก็เลยแบบโอ้ดีใจดีใจสุด
ทำให้ทีสิทธ์เราสมบูรณ์แบบ
ๆถามว่าสมบูรณ์แบบไหมก็ก็สมบูรณ์แบบเพราะตอนแรกอะไม่รู้ว่าจะสูญพันธุ์ไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากประกาศจบไปพี่เต้ยมีหน่วยงานไหนติดต่อเข้ามาแบบอยากจะให้แบบช่วยเหลือต่างๆไหมครับมีไหมครับ
หรือต่อยอดหรืออะไรยังไง
จริงๆตั้งแต่ที่ทำอยู่อะค่ะ เราก็เหมือนได้ไปคุยกับกรมต่างๆอยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็มีเรื่องน่ายินดีมากๆเลยเกี่ยวกับเต่ามะเฟืองค่ะ คือหนูพูดได้ใช่ปะมาดูจริงจังไปหรือเปล่านะ คือเต้ยดีใจมากๆแล้วอินมากๆจริงๆเพราะว่าคนไทยอะค่ะทำสามารถทำเรื่องอนุอนุบาลเต่ามะเฟืองได้อะเพราะว่าคือต้องเล่าก่อนว่าอนุบาลมันคือการที่แบบเอาลูกเต่าอะค่ะมาเลี้ยงมาเพาะเลี้ยงเขาแต่ปกติแล้วเต่ามะเฟืองอะเป็นเต่าที่อนุบาลไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นเต่าทะเลน้ำลึกเขาจะว่ายลงข้างล่างตลอดทำให้ พออนุบาลเขาได้แป๊บนึงเขาก็จะตายค่ะแต่ตอนเนี้ยสามารถทำได้แล้วค่ะคนไทยเก่งมากๆเลยจริงๆค่ะอยู่ที่ภูเก็ตค่ะใช่เป็นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะปรบมือให้มากๆเต้ยเคยไปมาแล้วค่ะแล้วก็ได้เจอเต่ามะเฟืองที่แบบปกติเวลาเขาออกไข่มาเราเจอค่ะเขาจะตัวแค่นี้ใช่ไหมคะแต่พอเต้ยไปอ่ะเต้ยแบบน้ำตาไหลเลยอ่ะพอเขาแบบ
เราไปลงพื้นที่มาแล้วใช่ไหมคะอันนี้
ได้ตัวเท่านี้แล้วเลยอ่ะก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ภูมิใจกับคนไทยมากๆเลยค่ะ
อ่ะแต่แต่
ทุกตอนนี้เรายังเหมือนน้ำตาคลอเลย อันนี้คือเรามัน
เหรอคะ
แต่ซึ้ง
มัน มันแบบว่าตื้นตัน
ซึ้งอยู่
มันอินนะมันอินมันอิน
อันนี้เป็นความรู้สึกที่แบบว่า
แต่หลายคนก็ชื่นชมกับความสัมพันธ์ของอเล็กอะไรเงี้ยคือเรียนกันตั้งแต่ตอนที่คบกันแม้จะเลิกกันไปแต่ก็ยังจับมือเรียนกันจนจบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ดีค่ะก็ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้ทั้งเต้ยแล้วก็อเล็กเลยค่ะเราสองคนรู้สึกว่ามันเป็น relationship ที่ดีมากๆอะค่ะเป็น เหมือนเป็น partner ในชีวิตเป็นเพื่อนกันเป็นเหมือนเป็นครอบครัวอะไรอย่างนั้นไปแล้วเลยอะเราไม่เคยมีจุดไหนที่เราแบบ มันเคยมีคนพูดว่าแบบเออเลิกกันไปแล้วกลับมาคุยกันได้ยังไงเราไม่เคยหยุดคุยกันเลยอะค่ะคือเหมือนกับเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดค่ะ
ก็ยังมีโครงการที่ทำร่วมกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเต้ย
ก็ยังทำ อี อี ซี อยู่ด้วยกันค่ะใช่ค่ะแต่ว่าพี่อเล็กเขาก็จะไปลง field ซะส่วนใหญ่ค่ะแต่ว่าเต้ยก็จะ อู้งานหน่อย
เออซึ่งทั้ง
ทั้งคนของตัวเองอ่าคนก็เข้าใจ
คนของเราและคนเขาก็เข้าใจ
เข้าใจค่ะก็ขอบคุณทั้งสองฝั่งที่เข้าใจด้วยเพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าสิ่งที่เต้ยกับอเล็กทำอ่ะมัน มันมีประโยชน์กับสังคมอะค่ะอืมแล้วก็เราสองคนไม่ได้มีแบบเรื่องอะไรแบบนั้นจริงๆคือมันเป็นความจริงใจต่อกันมากๆจริงๆอะค่ะเออเรา
จริงๆเต้ยต้องอธิบายคนของเราก่อนไหมว่าแบบเอ้ย
จริงๆต้องคุย อ่าต้องอธิบายไหมหรือเขาเข้าใจด้วยตัวเอง
เรายังต้องคุยกับอเล็กอยู่เพราะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เรื่องเรียนใดๆทำงาน
สำหรับของฝั่งของเต้ยอะไม่ไม่ได้คุยมากเพราะว่าเต้ยเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้วค่ะใช่เขาเห็นอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเพราะระหว่างนี้เราก็เออเดี๋ยวต้องไปประชุมนะเดี๋ยวคุยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นเพื่อนมากๆเลยค่ะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลย
อ่า
แต่เขาก็ไม่เคยแบบเอ่ยปากถามใช่ไหมเจโตว่าแบบ
แล้วเคย
อะไรยังไง
อะไรเออ
พี่เจโตไม่ได้ถามเลยค่ะ
มีความเป็นข้อสงสัย
เขาเข้าใจ
หลายๆคู่อยากอยากอยากทำเหมือนเต้ยได้เต้ยมีวิธีหรือมีทริคอะไรแบบบอก บอกเขาบอกกับเขาไหมครับ
เต้ยไม่มีทริคหรือวิธีอะไรค่ะ แต่เต้ยเชื่อว่ามันคือความจริงใจของทั้งเต้ยและอเล็กซ์ที่มีต่อกันนะคะ จริงใจและปรารถนาดีต่อกันนะโอเค ในขณะที่เราคบกันมันอาจจะมีการคุยกันไม่เข้าใจบ้าง แต่นั่นมันเป็นแค่อารมณ์อะค่ะ แต่ว่าความรักและความจริงใจที่เรามีต่อกันในฐานะของเพื่อนคนหนึ่งอะมันมันสำคัญกว่าใช่ค่ะ
แล้วพวกเราก็เห็น
ก็เลยไม่ไม่มีทริคอะไรให้
เราเราอะลงลงรูปกับอเล็กบ่อยกว่าคนของเราอีก หลายคนก็อยากเห็น moment เต้ยเจโตบ้าง
หรอคะ
อ๋อไปเที่ยวกันมาด้วยใช่ไหม
โดยเฉพาะพี่
ลงได้เหรอ
ลงได้สิ
<laughs> ลงได้เหรอ ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวลง
ถ้าใช่ถ้าทำถ้าทำใจได้ไม่เขินมากเดี๋ยวจะลงค่ะ
ทำไมเรากลัวคนแบบเพื่อนมาแซวอะไรเงี้ยเหรอเต้ย
อ๋อ แซวหรืออะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ คือสำหรับพี่เจโตก็เพิ่งคุยกันมาปีกว่าๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะรอให้มันแบบนานกว่านี้สักนิดนึงอะไรเงี้ยรอให้มันอยู่ตัวนิดนึง
อ่านะ
ไม่ตีกันเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดง
แต่ตอนนี้ก็
ใช่
ว่ามี
มีถ่ายถ่ายเก็บไว้แล้วบ้างใช่ไหมฮะ
สต็อกไว้เยอะ
ก็ไปเที่ยวก็ต้องมีบ้างค่ะแต่ว่า
เป็น photobook ได้ยัง
<laughs> บ้า
เออ
เออเขาว่าถ่ายรูปสวยก็น่าจะได้อวดได้เห็นอะไรอย่างนี้ด้วยเปล่า
ค่ะ ก็ถ่ายรูปสวยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เลยมีแต่รูปเตย
แต่เขาก็ลงไอจีบ่อยนะคะ
อ๋อ คือจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรกันหรอกค่ะ คือถ้าเขาอยากลงก็ลงอะไรเงี้ย เต้ยก็มีลงบ้างสตอลง story อะไรเงี้ย อยู่ที่ว่าจะแบบผ่านมาเห็นหรือเปล่า
เห็นหรือเปล่า ตั้งเร็วแค่ไหน
ลงกันลบเลย
เอ้ย
อย่าง
<laughs> ล้อเล่น
อ่ะ
ทุกภาพที่เขาถ่ายไว้นี่ทำให้เรายิ้มได้ทุกภาพไหมครับ
ล้อเล่น เอ่อไม่ค่ะ ส่วนใหญ่เต้ยตาปรือค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่ที่เขาถ่ายให้เต้ยจะแบบ
เบลอเบลอเหรอ
ใช้ตาปรือแบบตาปรือทุกรูปอะไร
อ๋อ
อ่ะหนึ่งหนึ่งปีกว่าๆที่ที่คุยกันมาเป็นยังไงบ้าง
อย่างงี้ ก็ ถือว่าได้เรียนรู้จาก ตัวเองค่ะ มันกลายเป็นว่าการมาคุยกันทำให้เราทั้งคู่ได้เรียนรู้จากตัวเองกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็เรียนรู้จักกันผ่านการเรียนเรียนรู้จากตัวเองงงปะคะ เออคือมันจะแบบว่ามันจะมีคู่ที่แบบเออคุยกันแล้วก็เรียนรู้กันง่ายๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันเหมือนกับ เอ๊ะเขาเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้ เราจะยอมรับเขาในแบบที่เขาเป็นเขาจะยอมรับในแบบที่เราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรับกันเยอะไหมคะ
ก็เต้ยเชื่อว่าทุกคู่มีการปรับอยู่แล้วค่ะ แต่คู่นี้ก็ก็ปรับปรับอยู่แล้วค่ะปรับ
การไม่เปิดตัวเยอะมันทำให้ความรักเราราบรื่น มากขึ้น
เอ่อการไม่เปิดตัวเยอะหรอคะ ราบรื่นเยอะขึ้นไหม ไม่ไม่รู้ค่ะเต้ยเชื่อว่าถึงจะเปิดไม่เปิดมันก็เหมือนกันแหละเออเพราะว่าเราก็คุยกันปกติอยู่แล้ว
พาไปเจอเพื่อนยัง
พาไปเจอเพื่อน หมายถึงแก๊งไหนคะ
เฟอร์บี้ แก๊งเฟอร์บี้อ่ะที่ที่ก่อนหน้านี้เหมือนแต้วก็บอกว่าเออแต่ยังไม่พามาแนะนำหรืออะไรใด
อย่าว่าแต่พาเขาไปเจอหนูยังไม่มีเวลาไปเจอใครเลย ใช่เมื่อกี้พี่เต้ยเจอพี่เต้าพี่เต้าถามตั้งใจไม่มาเจอปะเนี่ยอะไร
เออ
ค่ะช่วงก่อนหน้านี้ปัญหาชีวิตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวรอมีจังหวะเพราะว่าถ่ายละครสองเรื่องด้วยก่อนหน้านี้ค่ะเดี๋ยวมีมีจังหวะเราพาไปเจอค่ะ
เออ ก็แสดงว่าเพื่อนก็ยังไม่ได้เจออย่างเป็นทางการ
ยังไม่ได้เจอ
อ๋อปีกว่า
ใช่เพราะเราก็ไม่ได้เจอเพื่อนเพื่อนด้วยเหมือนกันเพราะต่างคนก็ต่างแบบ
เออด้วย
ทำงานของตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
คิดว่าเขาจะแบบอยู่ในวงแก๊งสาว
ได้ไหม
ได้
ได้
เขาก็มีความ
เพื่อนสาว
สาวๆเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
เรื่องนึงเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ จ๋า
ไม่อีกเรื่องเหรอ
เรื่องอะไรหรอ
อ่ะคุณถามคุณแม่หน่อยสิเหมือนคุณแม่เขาแบบว่าช่วงนี้เหมือนแบบได้กลิ่นความรัก in love ว่าเธอ
อ๋อ เราไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าไม่เจอเพื่อน
จริงเหรอ
ๆยังไม่เจอเพื่อนเลย
เออยังไม่เจอ
เพราะยังไม่เจอ
ยังไม่
เพื่อน
เพื่อนเลย
เจอ
อ๋อ
ไม่เจอเพื่อน
ใช่แต่ว่า
แอบเห็นไหมแอบเห็นข่าวไหม
เต้ยก็แอบส่องอยู่เหมือนกัน
ว้าย
อุ้ย แต่เห็นตามข่าวเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้แบบ
อืม
ไม่กล้าส่งไปถามเดี๋ยวมันจะดูเผือกกันไปใช่
รอติดตามข่าวเหมือนกัน
รอติดตามข่าวค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าได้เจอก็น่าจะได้ถามเขาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตามมาให้
โอ
ค่ะ
เคครับ
แต่ถ้าถ้าเขามีความสุขหนูก็ดีใจมากๆค่ะ
เออ
เฮ้ยจ๋าก็มีนะ
ว่างก่อนนะ อ่ะเต้ยก็มีจ้าสายตานะโอเคขอบคุณค่ะ เต้ยก็พี่เต้ยเต้ย